สวัสดียามเช้าค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มีงานเขียนทองมาฝากนะคะ เป็นงานที่มีฝีมืองดงามมากๆเลยนะคะ มี 3 แบบ 3 ชิ้นเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ราคาไม่แพงนะคะ เพียง 7,990 บาทไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่างานเขียนทองนั้นหลังจากที่ทอเสร็จก็ต้องเอาไปเขียนทองก็ใช้เวลามากพอสมควรนะคะ วันนี้ก็มี 3 แบบ 3 สไตล์เผื่อว่าใครจะเอาไปแปะข้างฝาเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราและก็ครอบครัวของเราด้วยนะคะสำหรับชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงานเขียนทองลายพญานาคเขียนทองนะคะ ความยาวนั้น1คูณ2เมตรนะคะเป็นงาน6ตะกอทอยกดอกลูกแก้วนะคะ ส่วนลายที่2นั้นก็จะเป็นลายนกฟีนิกซ์นะคะ ความยาวนั้น1คูณ2เมตร เป็นงาน6ตะกอทอยกดอกลูกแก้วเช่นกันนะคะ สวยทุกชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นที่3นั้นก็จะเป็นลายนางมโนรานะคะขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตร เป็นงาน6ตะกอทอยกดอกนะคะ ทุกผืนเป็นไหมบ้านนะคะ เป็นงานคัดเกรดงานสวย เพราะว่างานโชว์นั้นต้องใช้ไหมพิเศษอย่างดีเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะบอกเลยว่าไม่แพง ราคาพิเศษเพียง 7,990 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงนะคะ ปกติแล้ว งานเขียนทองก็เหยียบหลักหมื่นเลยนะคะ ให้ดูสังเกตที่เชิงงดงามมากๆ ทุกชิ้นงานนั้นเป็นลายมงคลนะคะปลายประดับข้างฝาก็จะมีความงดงามอลังการมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบศิลปะบนผืนผ้า ซึ่งเป็นงานสิริมงคลก็สามารถทักทายมาได้ บอกได้เลยนะคะว่าไม่แพงค่ะ งานสวยมากเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ